โอ้
แม่มีกดมีกูนตัดให้นะ
ตัดใส่
ตัดใส่มันนั่นแหละ
ตัดนี่บ่
เออ
จึ๊บ
เอาเกือบเลย
ออกแล้วอ๋อมันเงียบมันสิออกแบบบอกคนอยู่เนาะ
เวลานอนเวลาอย่างมันก็สิเต่งลูก
มันสิรัวเลียติ
คือหนูนี่แหละ หนู
ติดตาหักแม่ว่า
ตัวแดงๆเออ ตัวแดงๆคือหนูนี่
หนูแดง
โอ้ยหิวข้าว ให้เพื่อนนั่น
ฮัลโหลจ้ะ
เมื่อเอาข้าวมาให้กิน
เบิ่งหนึ่งสัญญาณบ่มีเดี๋ยวหนูโทรกลับอีกเที่ยหนึง
มันกำลังมันยังสิต้มกบอยู่แม่ได้มาทุเรียนมาเอามาทุเรียนไปมันกินกับข้าวก็ได้มันกินบ่ดอก ยังคนนั้น
ลุงหวัดดีจ้าโอ้
เรียกว่าซั่นดอก กินอยู่ว่าซั่น
หึ
เอียงแตกนอน
อยากเด้อ
เรียบร้อย
เฮ็ดหยังหลุดมือ
หลอด
บอย
หลอดไฟหลุดมือล่ะ
ระวังมือบาดมือเด้อ
หลอดไฟแตกแล้วหวน
แตก
อย่าเด้อเหยียบเด้อ
สิบ่ได้ใช้ ซื้อหลอดใหม่มาเปลี่ยน
หลอดดีๆอยู่เด้อฮะ
อ่า
เอามาทุเรียนกวน ไปให้อ้ายน้ำแน่ว่าซั่นดอกมาบัน
เบิ่ง
น้องบัวศิลนั่นล่ะ
ออกงัวเอ้ยหมูออกลูก
มื้อนั้นบ่ได้เอาอีหยังให้เขาคนมันหลายให้ผู้หนึงก็สิยาก
จักตัวละอ้าย
นั่น
เจ็ดตัว หนึ่งสอง โอ้ก็หลายตัวอยู่เด้อเนาะก็นึกว่าสิแบบ
ยังอีกอยู่เด้นี่
นึกว่าสิแบบสองตัวสามตัว
ยัง
คันมันลูกดกมากก็ยังอยู่อีกประมาณสามตัว
ประมาณ รวมหมดเนี่ยประมาณสิบกว่าตัวเลย
บ่
กับค่าท้อง
โอ้
อันนั้นคืออันนั้นคือได้แปดตัวไม่คอกนะ
มันแล้วแต่แม่นี่เลยลูกลูกอีน
บ่
ลูกอีนวล
อันนี้มันลูกอันนี้นี่ลูกมันดกบ่
ยางพามันเฮียดัง
มีแม่ใหม่เลยนี่
บ่อันแม่ไม่มันดก
ท้องมันต่างกันท้องมันใหญ่
บ่
เลี้ยงบ่ได้ดอกเหลือโตนมันยามคนมา ขอซื้อไป
บ่ได้ล้างฮอดคอกได้มื้อนี้บ่ทันล้างฮอดคอกเขาล้างมื้อแลงนี่แหละวะ
อืม
ค่ายากนำวันนี้แหละ
ว่ามา เลี้ยงเลี้ยงบ่ได้ดอกเหลือโตนมัน
เลี้ยโตนย่ามขาย
ยามขายยามคนมาคิดต่อขอซื้อ
คันเลี้ยงแล้วก็หักเด้คือแม่เลี้ยงตะกี้โอ้ยเลี้ยโตนย่ามขาย
คือเก่า อันนี้ตะกี้ก็อีโตนล่ะ
บ่เคยเห็นหมูน้อยมันเป็นจั่งใด
เดี๋ยวนี้ ยามขายมันละม่วนแท้
สิ้นแล้ว
<laughs> ชินแล้ว อยู่เรือนเราก็ผู้ใด อ่า ตุ
เหมือนพ่อค้าเขาละอันเฮาเลี้ยงตะกี้ก็ได้ได้ขายสามตัวตัวสี่มันตายตายแล้วก็มันผู้ใดนอนมาเอาไปกิน
พ่อเพศ
แม่ก็บ่เอาน้ำเขาจักบาทดอกวัน
เหลือโตน
เออหมวดตู้บรรดา หมูตายแล้วว่ามันใหญ่เหรอเนี่ยใหญ่ ใหญ่จนว่าสิพอถังนั่นแล้ว
เอาอันนี้ตัดหางมันหรือหางมันขาด
มาเอา
ตัด
อ๋อตัดออก
บ่
แขว ตัดแขวมัด สะดือ
เฮ็ดเองเบิด
เองมัดเหลือ
คือหนูเนาะ หนูหนูแดงแดง
ทับก็ไปซื้อน้ำเสื้อมาทับเอา
เที่ยแรกที่บ่เคยเห็น
คันให้เขามาทับให้บัดแพงโพดแปดร้อย
อืม
เลยไปซื้อน้ำเสียมาทับเอาเฮ็ดเอา
อัน
นี่ล่ะมีหม้อง
หมูมันตายเนาะ
เจ้าของสินั่งบ่
บอกว่านางฉัน
แต่กี้ เอ่อเกียบสิทอคู่ถังนั่นล่ะ
วังหนึ่งสัญญาณบ่มีฉันคุยโทรศัพท์ฉันเล่นนำเธอมาซื่อๆ
ก็เลยว่า
อ๋อลืมไปว่าย่าง ไปขอต่อสัญญาณ
ฉันยางนำสัญญาณโทรศัพท์มาซื่อ
เสียไป
เอาก็คุยไปติล่ะ
ๆโอ้
ออกอีกแล้ว
ก็โทรก็คุยติล่ะเอ้ยออกละอืม
เออ สมมุติมันบ่เห็นค่ะแต่คุยเลย
แม่มีกฎมีกูนตัดให้นะ
ตัดใส่
ตัดใส่มันแหละ
ตัดนี่บ่
เออ
จึ๊บ
เอาเลือกเลย
ออกแล้วอ๋อมันเงียบมันสิออกจากบอกคนอยู่นะอื้อเข้าไปจังหวะ
มันดี
บอกอันพ่อเขาอีตาพ่อ
ออกถึกมือพอดีเนาะ
พ่อเขาอีตาบ้านแม่ถามบ้าน น้ำมันดาเจ้าอันเอาอยู่บ่หมูถามแล้ว
เอาตัวนี้มันคือดำดำพอ
มันเป็นหยังมันมันตายเจ้าสิเอาอยู่บ่เอาว่าซั่นเราก็เอาไป เฮ็ด กินเขาเจ้าบ่เป็นหยังนี่แหละแต่ว่าแม่ก็บ่ได้อันกินได้หยังนำเขาเจ้าดอก
อันเหยื่อ
อืม
บ่กินบ่เอา
เหลือโตน
ให้เขาเจ้าเอาไปเลย
เฮียแหละ
สัญชาตมันสัญชาตญาณ
บ่เคยเห็นหมูออกลูก
ส่วนมากวันสิบ่ค่อยออกมาทุกคนขี้เกียจ
เขาเจ้าเอาไปกินก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะเจ้าของบ่กล้า
ให้เบิ่งหน้าคนขี้เกียจเด้อเออ
เครียดบ่
ขี้
ขี้เดียด
โอ
เดียจ้
พุ่นน่ะ ว่าผู้ดีเพิ่นบ่ขี้เดียด <laughs>
กำลัง
กินไปละนมเอานมมาให้
เลี้ยงหมู
กำลังคิดอยู่สิเฮ็ดจั่งใดดี
กินอยู่บ่
แม่น
บ่
กำลังคิดอยู่สิเฮ็ดจั่งใดดี
มันย้านถูกด่า เลยบอกว่า
เอาคันบ่นั่นก็
เป็นหยังน่ะขวัญคือบ่มาซอยแท้
อืม
จั่งไปเอาอยู่เรือนมาก็ได้
คันขี้เดียจก็ออกไปรออยู่พู้นแหล้วกระต๊อบพู้นน่ะ
แต่กี้อั่น
ร้านไหม
เลี้ยงอยู่พู้นอยู่นำนาเลี้ยงอยู่ใน
ร้านนะ อีเดียดออกไปรอบข้างนอกแล้ว
อยู่นาพญกึก
อืม
แต่วีบข้าวปุ้น
มันเป็นอัน
เอาไปเรียก
ลังคนเด้ลังคนกัน มีย้อน ขี่ตุลอดเด้แล้วยังว่า อัน ผมมัน
หือ
ผมมันอัน
เออเอาไว้อย่าไปเล่น
มีย้อนขี้ตุลอดละว่า
ขี้หยัง ขี้หมู ขี้งัวขี้เพี้ย
จับได้อยู่บ่เฮ็ดได้อยู่บ่มือเดียวยับมา
ปกติเพิ่นเฮ็ดกับแม่เดะ
เออมา
เอา
ผู้หนึ่งจับผู้หนึ่งมัด
จับ
คนหนึ่งจับคนหนึ่งมัด
จับถือเออ
เอาสิให้จับหมูพี่บ่
เออ
คือบ่น้อเฮ็ดหลุดมือเด้อ
จับนะ
หลุดมือ
พี่นางไปไส
เฮ็ดแนวกินให้พ่อ
อ๋อ
มันเขาเมียเฮ็ดแนวกิน
มื้อนั้นคนหลายละจำบ่ได้เนาะเรามาเฮ็ดแบบ
ต้มกบอยู่
เราถาม พากันมาแต่ไสเอา จำบ่ได้มื้อนั้นคนหลายจะค่อยเป็นไผ
อันนี้ชื่อหยังบักหลิวเด้อบักหลิว
เอาคือสิมีชื่อทุกโตจำได้บ่
<laughs>
คือกันเบิดซุตัว
เออคือกันเบิดจำได้บ่ต้องป้ายสีไว้เท่านั้นล่ะ
หน้าคือกันเบิดเลยบัดนี้
อืม
ดิ้นแล้ว
เออเลือด
บักเติงบักปึ้งอันนี้บักหยังคันเธอไปตั้งเอา
อืม
บักดอน
บักดอก
มันดอน เลี้ยงบ่ได้ดอก เหลือโตนมัน ตายมาก็สิมาไห้งากๆนำหมูนำแมวอีก
เนี่ยเบิ่ง เขาอัน เขาเป็นอัน
เอาขึ้นรถไปขายก็จะยืนไห้น้ำหมู
อันนี้คักปานนี้ตัวนี้
ตัด
เขาอันเก่งก่อนสัตวอีหยังก็สัตวแพทย์บ่อืม
ก็จำเอาแหล้ว เห็น
อืม
เขามาเฮ็ดให้เบิ่งเที่ยเดียวก็จำเอาโลดแหล้วเนาะแม่นบ่อ้าย
เห็นเทื่อหนึ่งเขาเจ้ามาซื้อหมูนะเขาเจ้าเอาค้อนทุบกะโหลก
<laughs>
จนบ่กล้าเบิ่งจน
อืม
อืม
หนีเลย
คือว่าคือว่าเอาไปทุบอยู่โรงฆ่าสัตว์ทุบจากคอกไปเลย
อันนี้ย้านมันกัด อันนี้บ่ กัดปากเจ้าของ
เหลือโตนมันคือหยังนี่มันร้องก็
มีกัดนมแม่
อ๋อ
โหยหวนคือหยัง
คันเขาเอาไปฆ่าหม้องอื่นเราก็สิบ่
เออ
นี่บ่คิดหลาย
มันบ่เห็นหู
แม่น
เหลื่อมตา
ถ้าเห็นนี่มันเหลือโตนนี่มันเบ่งอีกแล้ว
อ้วนเอามือทาไปรับนั่นเบ่งแล้วเดี๋ยวก็สิออกแล้ว
มันมีจักแขวอะ
เปียก
ตัดเบิดกูแขวอ่ะ
คอกหนึ่งมีจักโต
กัด
เขียวใต้เขียวถึง
คอกหนึ่งมีจักโตประมาณนี้ออกลูกดก
อ๋อ
ห่วยมันแล้วแต่อั่นหมูที่มันสิออกเดะ
ท้องแรกว่ะ คุณแม่วัยใส
บะบางตัวมันก็ออกแค่แปดบ่ฮอดสิบก็มีจั่งซี้มันกะบ่ได้
แปดโตก็หลาย
เออ
แปดโตก็หลาย
สิบแปดสิบเก้าก็มีเลย
ป๊า
บ่
หมู
ดคือโดกแท้
ป๊าดเดี๋ยวจะเลี้ยงไหว
ป๊าด
หมูจักปีมันถึงจะ
บ่ได้นอนเป็นเดือนพู้นเดะ
บ่
เอาออกกินนมเทื่อละ แปดตัวเก้าตัว
อืม
ผลัดกันสองชั่วโมง
หมู หมูจักปีมันถึงจะท้องแรก
อืม
นึกว่าจะ
แปดเดือน
ปล่อยมันอยู่กินเองของมันมันต้อง
แปดเดือน
เดี๋ยวถามแม่แป้งมาก่อนแม่แป้ง
ประคบประหงมคือกัน
อืม
เก็บไว้
เอา
ถามแม่แป้งเขาถือมาก่อนจั่งเมือ
เหลือตัดหาง
ฉีดยาบ่บัดนี้เฮ็ดจั่งใดดู
เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวเฮ็ดหมูก่อน เออ
ทาแข้ว
อืม โอ้
หน้าตาตาฮักแท้เป็นตาเอาไปเลี้ยงเล่นจักโตเนาะ
แซ่บบ่
โอ้ยเฮ็ด
ใหญ่แล้วค่อยเอามาคืน
เห็นตั้งแต่ไอ้
เลี้ยงแบบแมว
เอาแล้วไหม
ลง TikTok แล้ว
หน่อย
เอาไปเลี้ยงไหม
มัน หมูแคระแหม ใหญ่ขึ้นแล้วโตส่ำหมา
ใหญ่ขึ้นค่อยเอามาคืนเพิ่นเลี้ยงแบบแมว
บ่อย
ถูกพ่อค้าตั๋วขาย
หน่อย
พี่ เลี้ยงซะแท้โตใหญ่ส่ำบิ <laughs> อันผู้เขาตั๋วขายอยู่ตลาดนัด
หมูแคะ
หมูแคระหมูแคระใหญ่แล้วบ่ บ่เกินหมา ส่ำหมา เลี้ยงซะแท้โต ส่ำหมูกี่
เอาอยู่บ่เอาไปเลี้ยงอยู่บ่โอ้ยมันเลี้ยง
ส่ำหมู
น้อย
เอาแม่ก็ยังอันคิดว่าเด้ ไปหาหมูน้อยมาเลี้ยงจักอันสองโตบ่
เลี้ยงแบบคือจังหมู
เอ้ย
เอาไป
แคะ
เอาก็
มาเลี้ยง
หน่อย
ไปเฮ็ดตัวเฮ็ดคอกไว้
เอาไปแม่
เลี้ยงเนี่ย
บ่
อัน
เฮ็ดคอกแล้วมาเอารถ
แม่
แม่ว่าไปหาหมูน้อยนำกล่องมาเลี้ยงจักสองโตบ่เว้าก็พอ
อย่าไปปล่อยใส่ขี้ดินเด้อติดเชื้อ
เพิ่นละว่า
ตายเลย
ต้องดูแล
เอ้ยเอามาเลี้ยงให้มันยากหยัง
ต้องดูแล
ไปงานของกระต่าย
ต้องใส่ ต้องบ่มไฟต้อง
เลี้ยงกัน ที่เลี้ยงนี่เลี้ยงด้วยความฮัก
ไฟเลี้ยง
อันนี้สิเลี้ยงคือจังหมูกี้ที่เขาเลี้ยงตามฟาร์มปล่อยมันเล่นจังซั่นนะ
หั้นนะเอามาเลี้ยงแล้วผัดสิรู้ตนมัน บ่บ่หวังสิเลี้ยงขายเลี้ยงหยังนะเลี้ยงแล้วผัดสิฮักผัดสิรู้ตน
เลี้ยงเล่นจังซั่นนะ
จังเอาค่ะไม่แปลง
อาหารก็
มาหน้าอ้าย ปองอยู่เซกา เพิ่นกำลัง มายามกันครับมา มาเฝ้าหมูออกลูก เมื่อกี้ตัวที่แปดเพิ่งออก บ่รู้ว่าจะจบที่จักตัว น้องหมู ออกอาการที่จังจะมีอีก น่าจะได้อีก สองตัวสามตัว บรรยากาศดี บรรยากาศดี
คุณแม่มือใหม่เอ๊ะจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะ
เก้าตัวละ
มีเก้าตัวแล้ว
ไปเบิ่งใกล้ๆดูสิริพร
บ่เคยเห็นเนาะบ่เคยเห็นหมูออกงานจักเทื่อ
แดงๆขึ้นหนูหน่อยนี่
เออแต่มันแข็งไวเนาะ
อืม
หลอดไฟอันนี้ข้าวเดียวได้แข็งข้าวเดียว
เนาะ แข็งไวเนาะ
บางออกที่แรกยังแหลวๆอยู่
มึนแล้ว ฮ้องได้แล้วอีดๆแล้วมึนแล้วเฮ้ยทรงหมดเบิ่ง
อืม เอียง
ต้นบักหุ่งขนาดล้มปานใดก็ยังมีหมากอยู่บ่อยากตาย <laughs> บ่อยากตาย
เอา ตั้งแต่ถมดินที่แรกคนได้หันต้นบักฮู
ก็ยังพยายามที่จะรอดออกหมากเนาะ
ฝนมันอันนี้หลายมันละล่มมันละงวย ฝนเลงโพด
เอาอยู่บ่ฮู้เงี้ยนั่นบ่
แล้วสิเขา
บักฮุงอยู่เฮือนมีอยู่บ่กล้วย
นี่เข้าไปบ้านบ่
เข้าไปบ้านไปกินข้าวไปพากันไปกินข้าวน้ำหลานอยู่เฮือนเดี๋ยวข่อยสิเฝ้าอยู่นี่ไปกับอ้ายโลด
อ๋อ <laughs> ไอ
บ่กล้าปลามันหมูเมียใหม่
แม่แล้วผู้อยากไปภูทอกบ่แม่นเฮาเด้ แม่เลาอยาก
ผู้ทอก็งามนั่นแหละเดี๋ยวนี้ยังงามมีหมองอันนั้นน้ำพุน่ะ
เออ
แม่เรา
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเลยเด้
แม่เลาอยากไปเบิ่ง
เราก็อยากให้ไปเห็นเราก็เคยไปแต่เด็กน้อยเนาะเราก็อยากให้เราไปเห็น
เลาอยากไป เลาอยากไปจับลอตเตอรี่จักใบ
งามเดี๋ยวนี้ผู้ทองามเด้เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นแล้วใหม่เด้หมองอัน
พู้นแหล้ว
ศาลาริมน้ำน่ะศาลากลางน้ำน่ะ
อา
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้ว
โอ้ บ่ได้ไปโดนแล้วเนาะ
งามคือหยังนี่
แม่พาไปตั้งแต่อยู่ ป. สี่
ศาลากลางน้ำมันมีน้ำพุน้ำนั่นพร้อมเดียวนี้
บ่ได้มาแบบ
ซาวกว่าปีล่ะ
มาแต่ตอนเด็กน้อย
ยี่สิบกว่าปีแล้วบ่ได้ไป
ยี่สิบปีเราก็จะเคยไป
มื้อนั้นก็พาไทบ้านไปรถไทบ้านเพิ่นไปเบิ่ง
เออ
โอ้ได้ไปดูไปดูสนาม
ป่าใหญ่ป่าใหญ่มีน้ำพุพร้อม งามวิวงามคือหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้ ลุกได้แล้วบ่
เนี่ยมันจะ หลังมันจะกระดูกหลัง
เฮ็ดนั่งตูซูอยู่นึกว่าหมาบัดได้แท้หมู หมู หมูน้อย
ไทยกินกินมันเป็นนะแต่ว่าที่ไทย
เออ มันใหญ่สุดแล้วบ่หรือว่า ใหญ่กว่านี้อีกอยู่
มันเป็นสองเดือนสองเดือนนะบ่
<laughs>
มันได้ซ้ำนี่
มันน่าจะได้ส่ำนั้นแหละ สองเดือนแล้ว
รักษาลำไส้มัน กำลังไข้เนี่ยน่ะ
อ่า
มีแต่กระติกยาด้วยมันนี่
อืม อ๋อ อ้าว นึกว่าหลับ
ซื้อเอาตับของพี่
นอนหลับตาพริบๆอยู่ มีปลาด้วยเดะ
ใช่ไหม
ปลาข่อน
เมื่อกินเขา
แล้วเราบอก
ว่ามันแล้วแล้ว
ตัวที่สิบบ่ออกจักเที่ย <laughs> รอโดนแล้ว
เจ็บเอียงกัน
เก้าโตติ
เข้าตัวแล้ว
ไหน เดี๋ยวไปสตาร์ทรถรอ
มักทุเรียน ทุเรียนกวนว่าหันบ่ได้แต่งให้มันคนหลาย
ทุเรียนกวน เออ
จักสิให้ผู้ใดให้บ่คือ
ไปเฮ็ดงานแล้วลูกน้องก็ เอามาต้อนเอามาฝาก
อ๋อ
เหลือบัดนี้กินบ่ทัน
เขากวนแซ่บคือหยังนี่มัน้เอามาให้สองถุงถุงหนึงแล้วเอามาให้
โอ ย
กินบ่ทันก็
เอาถุงนึงแม่ไว้กิน
กวนไว้อะ
กินจากพ่อไป
โอ้ยกินกับข้าวแซ่บ
จากพ่อไปกินว่าท่านนี่ล่ะเด้
<laughs>
กินกับข้าวแซ่บคือหยังนี่
ทุเรียนน่ะ
กินแหน่
บ่รู้สิเฮ็ดหยังคิดได้อย่างเดียวกวนไว้ว่าถ้าส่งไป
บ่กินแหน่ก็ กวนถิ้มไว้
ลูกน้องมันเอามาให้
บ้าน
บ้านเขาอยู่หุ่นเลย
ไปเฮ็ดงานเนาะเขา
เออมันเฮ็ดงานอยู่ชุมพรลูกน้องเขามีสวนนั่น
อืม
ทุเรียนเนาะ
ว้ายก็บ่ว่า
เอามาให้กินบ่ทันก็กวนตัวกวนแล้วบ่ฝากไม่แม่จ้าเคลียร์บัดขึ้นมาเอาขึ้นมา
อืม กินบ่ทันก็กวน บัดนี้มัน มันบ่ได้เหนียวเดะ เพราะว่า อันซุมเขาเฮ็ดขายอะ เขาใส่แป้ง
อันนั้นเขาใส่แป้งมันบ่แซ่บอันนี้มันของ
อันนี้มันมีแต่เนื้อทุเรียนอย่างเดียว
อันนี้มันเป็นเนื้อทุเรียน
อืม
กินอยู่นี่มันสิบ่คักหลายกินอยู่นี่มันก็สิได้กินกินนี่
อืม
ไปกินบ้าน
เอาไปสตาร์ทได้ก็เมื่อกินบ้าน
เดี๋ยวไปทงหน้าเอ้ยไป เดี๋ยวเข้าบ้านจะข้าวไปหากินข้าวอยู่บ้าน อิหยัง
บ่มีไผเอิ้น
อ้าว
ไปสตาร์ทรถ
บ่นึกว่าสิขี่ไอ้รถพ่วงกลับ ไป เข้าบ้าน โอ้เขางามคักปีนี้ ปีนี้ผ่านผ่านธงผู้ใดก็มีแต่ บ่มีเขาล่มเลย ไปกลับ